ใครบ้างคะที่อยากมีเสน่ห์ไว้ดึงดูดคนรอบข้าง ดึงดูดเพศตรงข้าม ให้เวลาที่เขาอยู่ใกล้เรานะเขารู้สึกว่าเขาสดชื่น อยากอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ดูไม่น่าเบื่อค่ะ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราต้องมีนะคะ เราเป็นผู้หญิง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเสน่ห์และที่แพรจะมาบอกวันนี้ค่ะ ไม่ต้องไปลงหน้าทองวัดไหนเลยค่ะ มันเป็นการสร้างจากตัวเราเองค่ะ มี4ข้อที่จะมาแบ่งปันนะคะ ข้อที่1ค่ะ ก็คือรอยยิ้มของเรานั่นเองค่ะ รอยยิ้มที่สดใส รอยยิ้มที่จริงใจ รอยยิ้มที่ส่งออกมาจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมีรอยยิ้มที่สดใสและจริงใจส่งไปให้กับคนที่เขาสนทนากับคุณ คุณจะมีเสน่ห์น่ารักและน่าดึงดูดมากๆเลยค่ะ เขาจะชอบและเขาจะรู้ด้วยว่าคุณยิ้มออกไปแต่ละครั้งอ่ะ มันออกมาจากใจคุณหรือเปล่า คุณตั้งใจยิ้มหรือคุณยิ้มเพื่อเป็นมารยาทค่ะ วันนี้ถ้าคุณมียิ้มก็แจกเขาไปเถอะค่ะ ยิ้มไม่ได้เสียเงินนะคะ ยิ้มแจกฟรีเลยค่ะ ข้อที่2ค่ะ ต้องรู้จักใช้สายตาในการสนทนาค่ะ ทุกครั้งที่สนทนากับใครต้องใช้สายตาในการสื่อสาร ไม่ใช่ว่าไม่ใช้สายตา ทุกคนพูดคุณก้มหน้าก้มตาคุยโทรศัพท์แบบนี้ไม่น่ารักและเสน่ห์ของคุณจะลดน้อยลงไปนะคะ ข้อที่3ค่ะ คุณต้องเป็นผู้หญิงมั่นใจ ให้ความมั่นใจกับตัวเอง ไม่ดูถูกตัวเอง ต้องไม่ดูตัวเองด้อยค่า คือคุณคิดแบบไหนก็พูด ปากกับใจต้องตรงกัน มั่นใจแสดงให้เขาเห็นว่าฉันมีคุณค่านะ ไม่ใช่ให้คนอื่นเขามาลดค่าแล้วเราตัวเหลือเล็กนิดเดียว ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจ เวลาที่คุณยืนกับใครคุณจะเหลือตัวนิดเดียว คือคุณจะก้มหน้าก้มตา ไม่มองหน้า หรือเวลาที่เดินคุณจะเดินแบบไม่สง่าผ่าเผย ไม่กล้าเปิดอก หรือไม่กล้าแบบเดินแบบมั่นใจนะคะ คุณต้องมั่นใจค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจ คุณเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณไม่ดูถูกตัวเองคุณเอง เสน่ห์จะมาทันทีเลยค่ะ แล้วคนที่เขาอยู่ข้างคุณ เขาจะมองเห็นว่าคุณนั้นมีความมั่นใจหรือเปล่า บางคนบอกไม่เห็นจะเกี่ยวเลยความมั่นใจจะเกี่ยวอะไรกับเสน่ห์ เวลาที่เขาคุยกับใครสักคน เขาถามอะไรคุณ คุณไม่รู้ ไม่มั่นใจ ไม่อะไรสักอย่างเลย เนี่ยคือความไม่มั่นใจ ถามว่าเขาอยากจะคุยกับคุณต่อไหม แล้วบทสนทนามันจะไปได้อย่างสวยหรูได้อย่างไรคะ คุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้และก็ต้องมั่นใจตัวเองค่ะ ข้อที่4นะคะ รู้จักเข้าสังคมค่ะ รู้จักหา connection ใหม่ๆ รู้จักมีเพื่อนสนทนาเพิ่มมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนกลุ่มเดิมค่ะ การเข้าสังคมที่ดี หรืออยู่ในวงสนทนาที่ดี คุณต้องสนใจในฝ่ายตรงข้ามค่ะ ไม่ว่าจะอยู่กัน10คน ใครพูด คุณต้องสนทนาและสบตาเขาทันที เมื่อไหร่ที่คุณสบตาหรือสนทนาให้ความสำคัญกับผู้พูดนะคะ คุณจะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ แม้ผู้สนทนานั้นจะไม่ใช่เป้าหมายของคุณก็ตาม แต่คุณก็ต้องสนใจค่ะ เพราะคนรอบข้างอาจจะมีเป้าหมายของคุณก็ได้นะคะ 4 ข้อนะคะ อยากให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้ไปปรับเปลี่ยน และเอาไปใช้รับรองเสน่ห์พุ่งมากขึ้นแน่นอนค่ะ